เนี่ยครับพี่น้อง จะยำหน่อไม้สดๆ นะครับ ยำหน่อไม้หวานสดๆ สดๆ สดๆ เมื่อกี้เอาไปลามไฟนิดนึง แต่ว่ามันก็ลามได้นิดเดียวนะครับ
แข็งให้หมดน้องจ้องผมจะ
ဢဝ်မႃးႁွတ်ႈသႂ်ႇၵပ်းၵႅပ်ႈ။ ၽၵ်းၶဝ်ၵေႃႈ မီးၽၵ်းယူႇၼၼ်ႉ ၼႂ်းႁိူၼ်းၼၼ်ႉဝႃႈ။ လႄႈမႄႈ။ လဵဝ်သပ်းၼႆႉ လဵဝ်ၵေႃႈသပ်း။
ၵေႃႈၶႂ်ႈသပ်းၵေႃႈ မၼ်းၼႆႉၼႃႇ။
ဢူဝ်ႈ ၼၼ်ႉသီလၢႆ လဵဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ လႄႈၵေႃႈ မႃးဢဝ်ၵေႃႈလႆႈ။ မႃးယူႇတၢင်းၼႂ်းဢိတ်းၼိုင်ႈၵေႃႈ ทีนี้ก็ไปสับแล้วครับพี่น้อง เราไปสับ สับ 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 มนก็จะสับแล้วนะครับ สับหน่อไม้ หน่อไม้อันนี้คือกินแบบสดๆ ได้เลย หามาหล่น หาที่กอง หอม หอม อย่างนั้นกิน มันนั่นคือหน่อไม้สดๆ จริงๆ นะครับ เดี๋ยวมนจะทำให้ดูนะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามนทำเป็นหรือเปล่า คืออะไร นี่ครับพี่น้อง พี่น้อง หน่อไม้หวาน มันแปลหลายๆ ลูก หลายอย่างนะ แปลอาหารหลายๆ อย่างนะครับพี่น้อง นั่นคือหน่อสดๆ แต่ว่าสดบ้างไม่สดบ้างนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยก็คือสด แต่ตรงเนี้ยมันก็รู้สึกอุ่นๆ อยู่นะฮะ เพราะว่าลามมัน ถ้ามันสุกเกินไปแล้วมันก็จะไม่กรอบนะครับ ฝนก็จะตกแล้ว เห็นปะ หน่อไม้หวาน ตืด เป็นตาแซ่บแท้วะเนาะ อันนี้เอาไปกินอะไรนะครับ นี่ครับพี่น้อง ที่นี่ก็ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยนะครับ ก็ยำได้เลยฮะ พริกขี้หนูสดๆ
ยุ่งนะ
นี่นะ ชิมดูมา
นั่นไม่เข้ากัน
อร่อยใช่ไหม เกลือจืดนิดนึง อ๋อ จืดเมื่อไหร่บ้าง เมื่อกี้ชุดมากเลย ดีเดี๋ยวอาคาคีเลยมั้ง
เนี่ยจึงใหม่น่ะ
มาครับ แซ่บๆ หิวหลาย มาเค็มปีอ่ะ ไม่เค็มอ่ะ เปรี้ยวนิดนึง ว่ามันใส่มะนาวขวดนะครับ อันนี้กินได้แล้วเนี่ย เข้าไป
เกินกว่าจังอ่ะ
ครบเลยวันน่ะ
ၵႂႃႇယွၼ်းၼႃႈ ပီႈတူၺ်းၵိၼ်ယဝ်ႉလႄႈ။
ၵမ်းၵမ်းယဝ်ႉၼေႃႈ။
ယႃႇႁႂ်ႈၵႂႃႇၺႃးၽႂ် ၵႂႃႇၺႃးၵေႃႈၼႃႇ ၶိုၼ်းၺႃးၼႆႉ။
ၼႆႉလႃႈယဵၼ်ၼႃႇ။
ၶွႆႈၵၢၼ်ယူႇ။
ဢၢႆႈပၢင်ယဵတ်ႇတွၵ်ႇ ယဵတ်ႇတွၵ်ႇ
ၵွၵ်းလႄႈ။
ငိုၼ်းႁိူၼ်းမီးဢႃႈ ၽဵတ်းၼႃႇ ႁူႉၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈမႃး ที่จริงอะ ทำอย่างนี้กินก็ได้นะคะพี่น้องเนี่ย ทำอย่างนี้เลย เขาทำแบบว่า ทำอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาไปลามไฟก็ได้นะครับนะ เขาจะมากินไหมก็มากิน ไม่จำไม่ได้เลยอ่ะ จริงๆ นะ สับแบบนี้เสร็จแล้วก็ใส่หมูสับใส่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปยัดลงไปในรูนะคะ แล้วก็เอาไปหลาม ไม่สั่งไอ้ปังออกกล้องเลย มันต้องไม่ ว่าผมกินเจ้าไหน มันต้องไม่เข้า
เรียกว่าทั้งกองอะ เขาเลี้ยงอะนะ คืนน่ะ
เราม่วนจะทำหมูสับหรือว่าไก่สับไม่รู้เลย จะทำแบบนี้ให้ดูนะครับ แต่ต้องเป็นหน่อไม้แบบนี้เท่านั้น อย่าลอกเลียนแบบนะครับ ไม่ใช่หน่อไม้ทุกชนิดจะกินสดอะไรแบบนี้นะครับ ตายแบบว่ามันอันตราย มีบ้านมนที่เดียวในโลกที่กินหน่อไม้สดได้แบบนี้นะครับ บ้านเราอะ มันถ่ายมาบ้าง ၽႂ်ဝဝ်သဵင်ထူဝ်းရသပ်းၵေႃႈ ၵေႃႈႁူႉၼႃႇ ၵေႃႈၸိူၵ်ႈဝဝ် ဝႃႈမႃးထၢႆႇ လိုမ်းပႅတ်ႈၼႃႇ မၢင်ပွၵ်ႈ။
ၶႂၢမ်းတူၺ်းလႃႇ မိူဝ်ႈၼႆႉ။
อร่อย เปรี้ยว เค็ม หอม หวาน สามสี่ห้ารสอะฮะ เพราะว่าบางทีไม่มีกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีไฟ แล้วก็ไปตัดมาสดๆ แล้วก็จิ้มน้ำพริกกะปิฮะ หวาน น้องแนนแก่กินไม่ได้นะครับ สุดยอด กินได้หมดเลย ฉันกินเยอะกว่าเธอนะ ฉันก็เสียสละให้เธอ คนไม่อิ่ม โอเคครับพี่น้อง ม่วนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ สำหรับกินหน่อไม้สดๆ ยำหน่อไม้สดๆ นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ฝากติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ก็ถ้ากดใจ แล้วก็กดถูกใจนะครับ ปันให้ชีวิตคนไตต่างแดนมีกำลังใจในคลิปต่อไปเลยครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ